โอเคสวัสดีครับทุกคน สวัสดีด้วยน้องผม อ่า ขอ stop เกมไว้แป๊บนึง มาพูดกันก่อน
เจ็ดร้อยห้าสิบ
คือเสียงทางบ้านอาจจะดังนิดนึงเพราะว่าดึกแล้วแล้วผมก็ไม่ได้บอกใครตอนผมมาอัด
ไป อ๋อ
คือผมอะมาฟาร์มเวลหลังไมค์แบบชิวๆแบบไม่ได้คิดอะไรเลยนะ เออ ก็คือแบบเออจะมาฟาร์มเวลแบบชิวๆกลับบ้านมา น่าจะลงไปลงเหมืองด้วย ทีนี้ ผมมาไปลง mod ใหม่มา แล้วผมเห็นว่าของผมมามีพร้อม ก็คือ mod Lucky Block Pixelmon นะผม ก็ craft เองหมดเลย แต่ที่แรกกะจะให้แบบเออมาเปิดเล่นๆแบบชิวๆแต่ ผมมีเพชรอยู่เก้าก้อน ผมเลยไม่อยากเอาไปใช้เป็นบวกร้อยผมก็เลยเอาเหล็กอะไปใช้บวกร้อยแทน ก็คือจะเป็น คือมันบวกแค่เก้าสิบเก้าเองอะทุกคน มันไม่ได้บวกร้อยอะ อ่ะ แล้วคือผมก็กำลังจะมาเปิดเมื่อกี้ผม ผมทำมาห้าอัน ผมเปิดมาแล้วอันหนึ่ง แล้วค่อยไปทำอีกสี่อันมา แล้วสี่อันนั้นอะ คืออันที่ผมเปิดอะ มันขึ้นเป็น Legendary Spawn แล้วผมมันเป็นเซเลบี้เนี่ย แล้วคือผมจับไม่ได้นะผม แล้วเดี๋ยวลองมาลอง เดี๋ยวเราลองมาลองกันอีกรอบหนึ่งนะผมผมกลัวมันหายมากเลยเพราะว่า น่าจะเกือบสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่สปาวมันมาเนี่ย คือขนลุกเลยอะตอนมันเกิดมา เห็นตัวเขียวๆทีแรกนึกว่าทาปูรูรูเออแต่เซเลบี้ก็ดีเหมือนกัน โอเค แล้วคือเราไม่มีโปเกมอนไฟที่มันแบบไฟจ๋าๆผมเลยโดน Mythical Leaf ตบยับเลย นี่นะผมคือเซเลบี้เวลจะสิบ นี่เซเลบี้เวลจะสิบนะผมแล้วก็ลง mod จี ไอ มาด้วยนะครับ มันเป็นโปเกมอน พืชพลังจิตเป็นโปเกมอนแห่งกาลเวลา มาลองลองดูกัน คือไบแทบไม่เข้าอ่ะอ่ะ แค่เนี้ย <laughs> พูดแค่เนี้ยก็น่าจะรู้แล้วว่า ไบแทบไม่เข้าซึ่งไบเกือบเป็นท่าที่แรงที่สุดของผมแล้วอะ แล้วแบบโอ้ย โหดจัด โอ้บล็อกฟรีไลท์ดิว อันตาบอล แล้วมันเป็น เท่าที่ผมเห็นนะมูฟอะ เฮ้ย ฮะ เดี๋ยวนะทำไมทีแรกกูปาอยู่ประมาณสิบยี่สิบลูกมั้ง ฮะ กูกำลังโม้เลยว่ากูปาไม่โดนเฮ้ยกูกำลังโม้เลยว่ากูปาไม่ได้ สักลูก what เดี๋ยว ฮะ ติดเหรอ อะเอาติดง่ายๆอย่างนี้เหรอ เอาอึ้งเลยเอา เดี๋ยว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 ขอตกใจแป๊บนึง ขอตกใจแป๊บนึงโอ้ยสายไม่ตรงด้วย What เมื่อกี้พูดอะไรลืมเลย โอ้ยค้างเลยค้างเลย ขอขออึ้งก่อน ทำไมมันติดง่ายอย่างงี้วะ โอ้ยแหลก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  อ๋ออ๋อแหลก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 มากแหลกมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคือมันคือมันติดง่ายไปไหมอะ What ฮะ นั่นนี่ ผมนึกว่าคลิปนี้จะยาวซะอีก โอเคไหนๆก็เปิดคลิปแล้ว งั้นก็ สวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้อยู่ผม JtoshiKung ก็ตามต้น เออก็ต้นคลิปไปแล้วเนาะ เออ เฮ้ย กู ฮะ มันคือมันจะติดมันก็ติดเลยเหรอ อึ้งอยู่นะเนี่ย <laughs> อู้ดีใจ เซราบิกติด ผมมีคลิปเป็นหลักฐานละอันนี้ คนว่าผมไม่ได้แล้วนะ เออแล้วไอ้นี่ผมไม่ได้เสกนะผมคราฟเองนะเห็นไหมนี่นี่นี่เด็กยังเหลืออยู่ในตัวเลย เออไม่ได้เสกนะทุกคน มี medical leave นะ
ก็ไปเซเว่นทำ แค่จ้างที่ซื้อเองแอบเอง แค่ขับไปให้อะโล่งไปถึง ลงได้ใช่ไหมกางเกงตัวนั้น